ดูเขาทอดแห จะได้ไหมเนาะทอดในนา เราชอบเผือกเรื่องชาวบ้านเขา ทอดโลด มันจะได้ไหมอะในนา นี่น้ำมันแห้งมันลงละ เขามาทอดแหกัน ฝนก็ตก ยืนเล็งนานจัง เมื่อไหร่จะทอด ไปละไปละ ไอ้ยะ ได้บ่เนาะ ได้ไหม ได้ไหม
ได้มั้งดา
ตัวเล็กตัวน้อยใช่ป่ะ ตัวน้อยๆใช่ป่ะ อุ้ยได้ด้วย ได้ด้วยแหละได้ด้วยแหละ
เฟซยะ
อ่ะ
ลงเฟซ
จ้า ได้แล้วได้แล้ว นี่นี่นี่ อุ้ยปลาอะไรอ่ะปลาฉลาด
ไปตลาดนะ
ทำทอดมันอร่อยนะ โอ้ยตัวกำลังดีเลยดูดิ ป้าป้าป้า ได้ไหม
นะ
อุ้ย
มองเห็นป่ะ
เห็น โอ้ย ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย หนูเอาไปย่างกินลูก ผัดพริกก็อร่อย อุ้ยไม่น่าเชื่อเนาะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้
นู่นไปตรงพระธุดงค์นู่นนะ
นะ
มีพระมาธุดงค์ น่าจะมีเยอะอยู่นะ
ว่ามาวิยาล้างบ้านนู้น
เหมือนกับว่าน้ำมันแห้งแล้วไง ปลามันหลงอยู่ในนา
ปลาดุกตัวรวยด้วยนะ
อู้
ว่าได้มันขึ้นกระดุกจับจับจับ ไอ้นู่นมีหุบไม่ได้ดีกว่านี้แหละตรง
ทอดไม่ได้เหรอ
เอาได้น้ำตรงให้ผมว่า
หรอ ไปค่ะ กลับบ้านกลับบ้าน ฝนตกอยู่ ดูเขาทอดแหทอดปลา น้ำแห้งแล้วนะคะ กลับบ้านกลับบ้าน อ้าวเขาลืมรองเท้าไว้นี่ รองเท้าอยู่นี่นะคะ รองเท้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับโสรยา joy พาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ